ของเราอยู่แล้ว เราก็เลยแบบไม่ค่อยที่จะกังวลในคู่ต่อสู้มากกว่า ส่วนมากก็จะเป็นกังวลในทีมตัวเองมากกว่า
คือเราความคงที่ของเราอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อาจารย์ไม่เป็นไรเนาะเราพูดอะไรออกไปอาจารย์ไม่ว่าเนาะ
สวัสดีครับทุกคน ช่วงนี้แอดมินลงคลิปอะไรก็ยอดวิวก็จะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่ากระแสวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างจะน้อยหน่อยนะครับ สืบเนื่องมาจากผลการแข่งขัน 2 แมตช์ที่ผ่านมาที่ไทยเราแพ้นะครับ อันนี้เรื่องจริงนะ ยกเว้นแฟนคลับตัวจริงนะครับ ที่จะดูแล้วก็เชียร์แบบมี feeling มีความรู้สึกเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย โดยผลการแข่งขันล่าสุดนะครับ ที่ไทยเราเจอกับเซอร์เบียต้องบอกว่าเซอร์เบียเนี่ยเป็นทีมที่เราสามารถสู้ได้นะครับ สืบเนื่องมาจากบอสโควิดไม่มาแข่งขัน ในขณะที่ทีมชาติไทยก็เราจะได้เห็นฟอร์มของนุกนิกณัฐนิชาใจแสนมาเซตแทนพี่พรพรรณ เกิดปราชญ์ แล้วนุกนิกก็เซตดีเหลือเกิน เซตเข้ามือมาก เล่นคู่ขี้สูสีกับเซอร์เบียเลยนะครับผมจนแต้มเรานำ 23-20 แล้วโอ้ย 23-20 เท่ากับอย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดไว้เซอร์เบียก็พลิกปาดชนะเราในเซตที่2นะครับ เสียดายมาก ซึ่งไทยเราเหลืออีก2แมตช์นะครับ เจอกับแคนาดา แล้วก็เจอกับเกาหลีใต้ ซึ่งแคนาดาล่าสุดก็เอาชนะจีนไป 3-1 เซต แคนาดามารอบนี้คือแรงมาก ทุกคนดูแบบเอาจริงเอาจัง แล้วแคนาดาคือใจสู้ ล่าสุดทุบจีน 3-1 อ่ะ ก็เลยคิดไปต่างๆนานาว่าแมตช์ที่ไทยเราเจอกับแคนาดา ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยปีก่อนๆไทยเราชนะแคนาดาไง 3-0 ด้วย เจอกับแคนาดารอบนี้จะเป็นอย่างไรนะ ต้องน่าคิดนะครับ ต่อมาก็เจอกับเกาหลีใต้ เกาหลีใต้เขาตั้งเป้าอยู่แล้วว่าเขาจะทุบไทย เขาอยากชนะสัก1เกม ซึ่งไทยน่าจะเป็นตัวเลือกที่เขาน่าจะโอเคที่สุด คิดว่าน่าจะพอสู้ได้ ก็ต้องรอดูรอติดตามนะครับทุกคน และแอดมินก็เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูเข้ามาฟังคือแฟนคลับพันธุ์แท้นะครับ แฟนคลับที่รัก volleyball อย่างแท้จริง ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะครับ แอดมินรอฟังรออ่านนะ ขอบคุณครับ